สวัสดีครับหจกใหม่กระเป๋าหนังครับ วันนี้โรงงานเราก็ยังผลิตงานตามปกตินะฮะนี่ฮะ โดยรวมโรงงานของเรานะครับผมนะฮะ ครับผมอันนี้จะเป็นหนังเกี่ยวกับในการผลิตกระเป๋านะครับผมนะ โรงงานเราเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับผมนะใหญ่ที่สุดในย่านรังสิตนะครับ มีหนังทุกชนิดนะครับผลิตงานให้กับท่านพ่อค้าแม่ค้านะครับถ้าเกิดท่านพ่อค้าแม่ค้าต้องการหนังประเภทไหนนะครับเราก็ยินดีผลิตให้นะครับผมเนี่ยครับ นะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นทีมงานเราทั้งหมดนะฮะ ทีมงานเราทั้งหมดในการทำงาน เอ่อเป็นช่างผู้ชำนาญงานนะครับผมมากกว่าสิบปีนะครับ นะฮะ ช่างเราทำงานกัน นะครับผมแล้วก็จะมีพนักงานปั๊มนะครับผมนะฮะมีเครื่องปั๊มสามเครื่องนะครับ อันนี้เป็นงานงานที่เราปั๊มปั๊มไว้นะฮะเป็นงานออเดอร์ของลูกค้าทั้งหมดนะครับเตรียมที่จะขึ้นให้กับท่านลูกค้าตามลำดับคิวนะครับผมนะฮะงานแน่นๆเลยนะครับผมนะถ้าท่านพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่จะ สนใจที่จะให้เราผลิตงานให้แล้วก็ยินดีผลิตให้นะครับผมนะครับ นะฮะ งานเข็มขัดเราก็มีนะครับผมเรามีใช้เครื่องตัด ตัดเข็มขัด เครื่องซอยเข็มขัดนะครับผมแล้วก็มีเครื่องตีตาตีแบรนด์ตียี่ห้อนะครับผมนะครับ
ใส่ใจมาก
เนี่ยครับพนักงานของเรานะครับผลิตงานนะครับ เป็นทีมงานผลิตงานกันทั้งวันนะครับผมตามออเดอร์นะครับผมนะฮะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นซองมือถือกำลังขึ้นกำลังจะเสร็จนะครับเพื่อที่ส่งให้กับท่านลูกค้านะครับแล้วก็จะเป็น เป็น ยู เอส นะครับ นะฮะ ยู เอส กำลังเก็บงานอยู่นะครับผมนะฮะเก็บงานให้กับ ท่านพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะครับผม พอเสร็จแล้วก็จะรีบส่งให้กับท่านพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับยังไงก็ขอให้รอกันนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะเรากำลังผลิตงานกันอยู่นะครับ โรงงานเราตั้งอยู่ที่ซอยบงกชสี่สิบเอ็ดนะครับรังสิตคลองสองนะครับ ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าท่านใดอยากจะมาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมชมที่โรงงานได้นะครับผมเรายินดีนะครับผม หรือจะเอาแบบมาให้เราดูเกี่ยวกับการผลิตงานผลิตชิ้นงานอะไรอย่างนี้ครับเราก็ผลิตให้ได้นะครับผมนะ หนังเราก็มีแน่นๆเลยครับ สต็อกหนังเรามีสี่ห้าร้อยแผ่นนะครับผมนะ เต็มโรงงานไปหมดเลยครับผมนะฮะ โรงงานเราเป็นโรงงานที่มั่นคงนะครับผมนะฮะยินดีรับผลิตงานให้กับทุกท่านนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นออเดอร์เล็กๆน้อยๆเราก็ทำให้นะครับผมนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้อยสองร้อยใบนะครับ สิบใบยี่สิบใบเราก็ผลิตงานให้นะครับผมนะ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมหจกใหม่กระเป๋าหนังนะครับยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับจะขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม
เอาลูกว่ามีโอกาสไม่ทำอะไรก็ทำให้